วันนี้ใกล้ชิดกันดีครับผมก็ ตื่นเต้นจังเลย สวยมาก น่ารักมาก <laughs> สุขภาพเป็นไงบ้างก็ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าเจออากาศเปลี่ยนไงอะไรนะ
โอซาก้า โอซาก้าเป็นไงบ้าง
โอซาก้าเป็นไงบ้างอ๋อฟังเป็นอากาศป่วยเป็นไงบ้างอ๋อ
เออแต่ป่วยเป็นไงบ้าง
มันหนาวมากแต่คือตอนแรกอ่ะไปโอซาก้าคือตั้งใจว่าจะไม่ใส่ฮีทเพราะว่าคิดว่ามันคงไม่หนาวมากตอนแรกคือเห็นว่าเออมัน8-9 องศาแต่ว่าพอไปถึงมันประมาณเกือบ20เนี่ยคิดใจโอ้ไม่หนาวหรอกแต่พอมาคืนหลังจากที่แฟนมีตเสร็จแล้วแหละโอ้โห
คืนกลับอ่ะ
สุดๆฮะ อ๋อกงกงจูเมินนี่ห่าว นั่นแหละครับผมก็ กลับบ้านต่างจังหวัดใช่ไหมครับอ๋อจันก็ตอนแรกก็คิดว่าจะร้อนเหมือนกันครับเพราะด้วยความที่บ้านเราไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ก็ พอไปจำได้เลยว่ามันประมาณ16องศาแต่ว่าไม่ได้เตรียมเสื้อหนาวไปเลยก็ทำให้ป่วยเนี่ยนะครับ อะไรนะ เล่าเรื่องหลานเหรอครับอ๋อ คือ เรื่องมีอยู่ว่าคือไม่ได้กลับไปต่างจังหวัดนานแล้วอะไรอย่างงี้ก็เหมือนกับว่าไปเจอหลานๆใช่ไหมพอประโยคแรกเขาเดินมาบอกว่าเอ้ยเจ๊ปอนวันนี้ผม ฮะ โหนี่หันไปหายายบอกว่าโหนี่แก่ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย แย่จังแต่ไม่เป็นไรหรอกมีหลานก็เลี้ยงหลานไปนะ อะไรนะแก่แค่ไหนก็รอ22เองตอนเนี้ย
ปอน
อ๋อก่อน
ปอนแล้วตอนกระโดดเชือกมันมีปัญหาอะไรอ่ะ
กระโดดเชือก
เออ
ติดเสื้อเฉยๆครับกระโดดเชือกอะที่โอซาก้าใช่ไหมครับผมใช่
จริง จริงๆโดดได้ใช่ป่ะ
จริงๆแล้วก็โดด ไม่อยากพูดถึงเลยครับ อืม So and okay, thank you ครับขอบคุณครับทุกคนก็ดูแลสุขภาพเหมือนกันนะจะไอใช่ไหม ครับ I love you ไงจะไอ Oh thank you thank you อ๋อ I love you too อืม Oh tomorrow อะ
ฮะ
I have พรุ่งนี้กลับไปเรียนแล้วครับพรุ่งนี้
ฮะ
แต่ว่ายังโชคดีที่เขาเรียนให้แบบว่าเรียนเป็นออนไลน์
อ๋อ
มางานรับปริญญากันด้วยนะครับ
ไป
อาจจะจบช้ากว่าเพื่อนหน่อยแต่ว่า
ไปแน่นอน
ต้องเรียนให้จบนะครับ น่าจะต้องจบก่อนจุงเลยครับผมไม่น่าจบพร้อมจุงนะพี่เขาถามว่าจบพร้อมจุงไหมเมื่อวันก่อนคุยอยู่ว่าน่าจะจบก่อน หมายถึงจุงจบก่อน <laughs> ยอกยอกยอก อะไรนะครับ รอเสมอขอบคุณครับขอบคุณครับ ลองสนามรอด้วยโอ้โหเลิศเลย ราชโอ้นั่นเลิศเวอร์เกิน อะไรนะ โอ้โห สุดยอดอะไรครับมีใครเรียกผมมา อยากให้ใส่ชุดปริญญาแต่งเป็นสไปเดอร์แมนมาผมก็ได้นะ เลิศมาก คิดถึงเหมือนกันครับ ครับ
อายุ13แล้วสมัครเป็นน้องสาวได้ไหม
โอ้เด็กจัง อายุ13จริงเหรอ
ทำไม
โอ้โห เลิศมากบะหมี่เด็กมา มัดจุกเหมือนตอนไหนนะครับ ตอนซ้อมบาส ผมมันแข็งแล้วเลยไม่น่าพัดได้สตาร์ลิมปิกใช่ไหม โอ้โห จำได้เลยว่าตอนที่ไปซ้อมสตาร์ลิมปิกคือตอนแรกอ่ะ คุยกันว่าเราจะเล่นกันขำๆอยากให้ทุกคนรอดูพี่นิวนะครับ พี่นิววี่ครับผมอยู่สีดำแต่ว่าคนนั้นเขาคือเลิศสุดๆครับผมรอดูเลย รอดูเชื่อผมรอดูพี่นิว เขานี่ความสามารถเขาคือครบมาก เดี๋ยวจ่ายค่าตั๋วให้ไหมมา
พูดแล้วนะ ป๋าปอน
ถ้าผมรวยผมว่าจ่ายให้ทุกคนแหละ แต่ดันไม่มีตังค์แล้วนะ หยอกหยอก
พันล้านอ่ะ100 ล้าน
Yes หืม เวเวแปลว่าอะไรครับ What does it mean อะไรนะครับ อ๋อครับอ๋อเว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 โอเคเชี่ยเชี่ย ขอเลขสองตัวเหรอครับ
ต้องตามหลายๆงวด
ตายแล้วกลัวขอแล้วมันไม่ถูกนะสิ เดี๋ยวขอลองหาแถวนี้ก่อน สามตัวเหรอ
อะไรก็ได้บอกมาเลย สองตัว คิดเยอะเดี๋ยวไม่ถูก
53แล้วกันนะ
อ๋อ โอเค
เอาไปแม่ดูด้วย อะไรครับ ไม่ถูกแล้วเก็บที่ผมเหรอโอ้โห เช็คบิลมาเช็คบิลมา อะไรนะ M5 โอ้โหอยากจริงก็อยากได้เองมากกว่า เนี่ยบอกเดี๋ยวซื้อ M5 ให้นี่ซื้อพอร์ตให้อะ เออบอกภูวินว่า ถ้าเกิดเดี๋ยวซื้อ M5 ให้ได้นะแต่ขอพอร์ตคืนหน่อย เออเดี๋ยววันเกิดคุณผมซื้อ M5 ให้แต่วันเกิดผมคุณซื้อพอร์ตให้อะมา เขาต้องซื้อพอร์ตให้ผมก่อนแล้วทั้งนั้น โอ้ยขำอร่อยจัง เออชอบครับชอบ จริงๆผมชอบนะเสียงขำแบบเนี้ยแบบ ขำแบบปืนปืนกลน่ะทำยังไงเนี่ย
ปอนก็ขำตลกนะ
ขำแบบเจมินายหน่อย
ไหนไหนโชว์อีก
เจมินายจะแบบเสียงแบบเฮ้อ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 
มันเหมียวอะไรอยู่บนหัวน่ะ อ๋อเหนียวแบบนี้เหนียวแบบนี้ เออ
ครับ
ไม่ยอมท
สิงโตร้องยังไงอยู่ต่อเลยได้ไหม
ำดักมุกอีกแล้ว
ได้ปะได้ปะได้ปะ อ๋อก็คนละเพลงเฉยๆครับ อ๋อ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้ไหม เกนโต Yes you like it Very good โชว์หน่อยเหรอไปรอดูในแฟนมีตดีกว่าเออ รอดูในแฟนมีตดีกว่าเต้นอ่ะจริงๆนานๆต้องเห็นที L L ไง
โอ้โห
แต่ว่าสมมติถ้าเกิด VR เนี่ยแบบว่า ดีนะมีแฟนมีต เราไปเต้นให้ดูนานไหมเหรอ คิวสามถ่ายวันที่28เนี่ยครับผมอีก2 วัน นานไหมเหรอ โอ้ยของดีก็ต้องรอหน่อย เข้าใจบอ VR ครับ ออนเมื่อไหร่นะ VR นะ ถ่ายก่อนนะครับถ่ายก่อนไม่ต้องสั่งเพลง
ถ่ายก่อนเถอะ ถ่ายก่อนเถอะ ถ่ายก่อนเถอะ
ดูหมาทำยังไงครับ
ทำหน้าจริงจัง
ภูหมาเท่ครับ ทีละคนครับทีละคนครับ หมาบอกแบกบอกแบก อยู่เฉยๆด้วย
โอ้ยโอ้
ทุกคนถ้าผมพูดรู้เรื่องปะ
รู้เรื่อง
ผมพูดรู้เรื่องอยู่ใช่ปะผมรู้สึกว่าผมพูดมาเกือบ10 นาทีผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลย
รู้เรื่อง
โอ้ยเอาอะไรว่ามาเลยเหรอ แต่เธออยู่เฉยๆก็น่ารักนะ ดีมาก จะขอจะเล่นอ๋อ
อ้าวอ้าว อ้าว
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับอะไรครับอะไรครับ
มีไหล่กี่ข้าง มีไหล่กี่ข้าง
มีสองข้างอะ
เอาข้อกี่ข้าง
ฮะ ค้อน อ๋อมีคอข้างเดียว คอเพียงเดียว หล่อมากกว่าใคร
หล่อมากกว่าใคร
แน่นอน ฮัลโหลครับโอเคกลับมาแล้ว เดี๋ยวเข้าผิดพลาดนิดนึงครับผมแต่ว่าเอาเสียงป่าแล้วมา
เอาเสียงแปลกๆอ่ะ
อะไรนะครับ ได้ เคลียร์เลิกเคลียร์เลิก
อย่าเลย
โชว์ ภูวินเคยมาโชว์กล้ามไปแล้วเหรอ
ภูวินเคยมาโชว์
ไม่มีหรอก เลยสุดๆเลย
ขอท้าสไปเดอร์แมนได้ไหม
หมดแล้ว
ทำไมเร็วอ่ะ
โอเคโอ้หมดเวลาแล้วเศร้าจังเลยผมรู้สึกว่าผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยขอโทษนะครับที่จริงแล้วมัวแต่ตื่นเต้นอยู่อะ เขินทุกคนเนี่ยทุกคนน่ารักเกินไป
โอ้
เอามาเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
อ้าวหน้าเลยเรา
Yes อะไรนะ
ข้างหลังยังหล่ออ่ะ เขินแล้วเหรอ
ชอบจริง ขอเสียงให้พี่ตากล้องหน่อย ขอเสียงให้พ่อแจ็คหน่อยนะ เขินเขินเขิน เขิน
ปอนปอนเรียกปอนไม่ถนัดเรียกที่รักได้เปล่า
อะไรนะ
เรียกปอนไม่ถนัดเรียกที่รักได้เปล่า
ไม่อยากเรียกอะไรก็เรียก ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่เดี๋ยวเร็วๆนี้มีอีเวนต์หรือเปล่าเมื่อไหร่นะ
แบนค่ะแบน
เดี๋ยวก็มีแน่นอน โอเค28โอเคโอเค โอเคครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ28 28งานอะไร29งานแบรนด์
ไม่มีไลฟ์ ไปจริงปะเนี่ยเพลงไปจริงปะเนี่ย
ที่แปดงานแล้วโอเค ครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับผมขอบคุณครับ Thank you 谢谢 Thank you Thank you ありがとう 감사합니다 ได้ครับไปต่างจังหวัดบ้าง โอเคได้